ครับ สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับ รถไถนะครับ ที่ร้านว่าตอนนี้มีรุ่นไหนบ้างนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ มือใหม่มือหนึ่งมือสองมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 19 นะครับธันวาคม 2565 ตอนนี้ก็มีหลายคันนะครับ อย่างคันนี้ M5000 คันนี้ก็รถสวยนะครับ รถไล่นะครับ สภาพดีนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินแล้วก็ผันพวนนะครับ 349,000 แล้วก็จะมีพวก ตระกูล 3218 นะครับโฉมปัจจุบันรถสภาพเดิมๆนะครับ คันนี้ L40 นะครับไมล์น้อย 700 ชั่วโมงนะครับ สภาพเดิมๆ ใช้งานไม่เยอะนะครับ คันนี้ก็ L40 นะครับ เป็นคันบนนะครับ คันบนนี่ก็ 389,000 นะครับใบดันผ่าน แล้วก็จะมีตัวนี้ L47 นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งปรับสภาพเสร็จรถไล่นะครับ รถก็ สภาพเดิมๆนะครับ รถสวยเครื่องเกียร์อะไรก็ดีเลยครับ นะครับ แล้วก็มีพวก L47 SP นะครับ 47 SP ก็ราคาอยู่ 409,000 นะครับ ใบดันแล้วก็ผาหลัง ตัวนี้ L40 18 SP นะครับ รถสภาพยังใหม่มากนะครับ ใช้งานแค่ 70-80 ชั่วโมงเองเดิมๆนะครับ ประกันรถใหม่ก็ยังเหลือนะครับ อันนี้ก็ L40 ราคาก็จะ ลดหลั่นลงมานะครับ 40 เนี่ย อุปกรณ์ 2 ชิ้นก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ 360,000 ประมาณนี้นะครับ 369,000 นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปถึงประมาณ 400,000 กว่าบาท ก็แล้วแต่สภาพ แล้วแต่ชั่วโมงการใช้งานนะครับ ฝั่งนี้เป็นL50 นะครับ ก็มีหลายคันนะครับ สภาพสวยๆ คันนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 300,000 ไม่ใช่ 489,000 นะครับ อันนี้ 34 นะครับ ยอดนิยมนะครับ L34 ราคาเริ่มต้นนะครับ 195,000 ไปดันตัดหญ้านะครับ ตอนนี้มีอยู่ 3 คันนะครับสำหรับ L3408 เดี๋ยวลองไปดู อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ มือ2นะครับ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีเข้ามีออกนะครับ ลูกค้าถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็ ลองโทรสอบถามได้นะครับ อยากจะได้ผานโรตารี่อะไรพวกนี้นะครับ มีอยู่อย่างตัวนี้โรตารี่เมตร 8นะครับ เมตร 8ก็อยู่ 35,000นะครับ ตัวนี้ใบสวยนะครับ โครงอะไรยังดีนะครับ ไม่ผุนะครับ แต่ก็ตามสภาพการใช้งานนะครับ อย่างตัวนี้ก็เมตร 8เหมือนกันตัวนี้ก็อยู่ 30,000 นะครับแล้วก็มีพวกผานอะไรต่างๆ นะครับอันนี้ก็ผาน CMT นะครับ โรตารี่ก็มีหลายตัวนะครับ โรตารี่ผาน 5 ผานบุกเบิกนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับตามสภาพ นะครับ อันนี้โรตารี่ตาช้างผาน 3ตาช้าง โรตารี่พวกนี้ก็ขายตามสภาพนะครับ เริ่มตั้งแต่10,000 กว่าบาทถึงประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ มีหลายตัวผานพวนนะครับ อันนี้ก็ผานตาช้างนะครับผานพวนผาน 5นะครับสภาพสวยๆตัวนี้โรตารี่เมตร 60นะครับใส่พวก 34 ถึง L40 นะครับเป็น RX 165 นะครับใบสวยนะครับ ตัวนี้อยู่ 40,000 นะครับ แล้วก็อุปกรณ์หลายตัวนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็โทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทร 063 453 9224 นะครับหรือ 099 494 5351 ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับมี2สาขาก็คือสาขาระยองนะครับแล้วก็ที่ลำปางนะครับ ใกล้ที่ไหนก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ